โปรแกรมฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับเริ่มเดือนใหม่มาแบบนี้ครับเหลาร้อยหลามีกิจกรรมดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ เป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับคู่นี้นะครับพี่ๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับร่วมสนุกกันนะครับทายสกอร์กันเข้ามาระหว่างคู่ทางด้านของอาร์เซนอลและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงจะจบที่สกอร์ที่เท่าไหร่นะครับคอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับใส่สกอร์ติดแฮชแท็กเหลาร้อยหลาด้วยนะครับแคปหน้าจอส่งหลักฐานกันมาได้ที่ @100RA นะครับพี่ไหนทายถูกรับไปเลยนะครับ300 บาทสำหรับ FC เหลาร้อยหลาทุกท่านนะครับพี่ท่านไหนยังไม่ได้เป็น FC เหลาร้อยหลาเนี่ยก็รับประกันไปแค่100 บาทเท่านั้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเหลาร้อยหลานะครับรับ300ทีเดียวเลยนะครับ8คู่ค่ำคืนนี้ครับเริ่มกันที่คาราคัพอังกฤษนะครับนิวคาสเซิลกับทางด้านของวิมเบิลดันนะครับคู่2ไปกันที่ทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับสตุตการ์ดกับสปาร์ตาปรากนะครับทางด้านของอาร์เซนอลกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็ทางด้านของเลเวอร์เซนเจอเอซีมิลานครับสโลวานบาติสลาวาวันนี้เจองานหนักครับเปิดบ้านรับการเยือนของแมนซิตี้นะครับ บาซ่ากับยังสปอยครับดอร์ทมุนด์กับเซลติกแล้วก็อินเตอร์มิลานเจอซูเวนาสเวสดานะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของคาราบาวคัพอังกฤษก่อนนะครับนิวคาสเซิลเจอกับทางด้านของวิมเบิลดันครับหลังจากที่ทางด้านของวิมเบิลดันเนี่ยน้ำท่วมนะครับในลอนดอนสนามไม่พร้อมแข่งขันวันนี้ย้ายกันมาเล่นที่บ้านของนิวคาสเซิลแทนนะครับคู่นี้กำแพงเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลเปิดกำแพงมาถึง2เมตรนะครับค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะครับสูง2เมตรเลยนะครับผลงานล่าสุดของนิวคาสเซิลนะครับเจอกับแมนซิตี้ เสมอกันไปนะครับสนุกสุดมันทีเดียวนะครับนิวคาสเซิลเก็บแต้มได้จากแมนซิตี้นะครับเสมอไป1-1ก่อนหน้านั้นไปเยือนฟูลแลมแพ้ 3-1 ครับชนะวูฟ 2-1 ในพรีเมียร์ลีกนะครับเปิดบ้านชนะสเปอร์ไป2-1นะครับ3นัดหลังในบ้านของนิวคาสเซิลเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับชนะ2เสมอนัดเดียวนะครับแล้วก็เสมอทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้นะครับทางด้านของวิมเบิลดันบ้างครับผลงานในลีกทูนะครับเพิ่งบุกไปเยือนแบรดฟอร์ดนะครับเสมอมา 0-0 ก่อนหน้านั้นเอาชนะมิลตันคีดอนได้ในบ้าน 3-0 นะครับชนะฟลีตวูด 1-0 เสมอกับอิปสวิชทาวน์2-2 แล้วก็ผ่านอิปสวิชทาวน์มาเจอกับนิวคาสเซิลนะครับในลีกครับคู่นี้กำแพงถึงแม้ว่าจะสูงนะครับนิวคาสเซิล2เมตรเลยนะครับแต่เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าทางด้านของนิวคาสเซิลเหนือกว่าเยอะครับวันนี้ใช้ตัวจริงลงสนามทั้งหมดเลยก็ เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลน่าจะโหมบุกเข้าใส่วิมเบิลดันแหละครับวิมเบิลดันรับเต็มระบบครับ ก็ยังเชื่อว่านิวคาสเซิลครับ2เมตรน่าจะผ่านได้นะครับไม่ยากไม่เย็นให้ไปกับทางด้านของนิวคาสเซิลในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับสตุตการ์ดเปิดบ้านรับการเยือนของสปาร์ตาปรากนะครับ คู่นี้กำแพงเป็นสตุตการ์ดม้าขาวนะครับเปิดกำแพงมาเมตรกว่าๆเลยทีเดียวนะครับการพบกันเนี่ยเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งครับอุ่นเครื่องเป็นทางด้านของสปาร์ตาปรากครับเอาชนะมาได้นะครับ2-0นะครับก็ถือว่าฝากผลงานไว้อยู่นะครับสำหรับทางด้านของสปาร์ตาปราก มาดูผลงานกันบ้างครับสตุ๊ตการ์ทผลงานล่าสุดนะครับเล่นบุนเดสลีกานะครับบุกไปเยือนโวกบวกเสมอ 2-2 ครับเกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันไล่ตามตีเสมอได้นะครับก่อนหน้านั้นเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปถึง5-1ครับ ไปเยือนมาดริดในแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกนะแพ้กับเรอัลมาดริดครับ3-1นะครับ ในลีกก็เกมเยือนเนี่ยเอาชนะบรูเซียมุนเช่นกันบักไปได้3-1เช่นกันนะครับช่วงหลังยิงเยอะครับสตุ๊ตการ์ทเกมลุกมันมากนะครับทางด้านของสปาร์ตาปรากบ้างนะครับ นัดล่าสุด เล่นบอลลีกนะครับเปิดบ้านแพ้กับซิกมาไป3-2ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนทางด้านของ บูเดโจวิชนะครับดินาโมบูเดโจวิชชนะได้ 2-0 นะครับ ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเอาชนะเรดบูลซาบวกไปได้ครับ3-0เลยทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเกมเยือน บอลลีกชนะได้ 2-0 นะครับ2นัดเล่นบอลลีกเกมเยือนชนะทั้ง2นัดเลยสำหรับทางด้านของสปาร์ตาปรากนะครับวันนี้เข้ามาโลดแล่นในเวทียุโรปนะครับถ้ายันเสมอได้โอ้โหเรียกกันว่ามีโอกาสลุ้นนะครับที่จะเข้ารอบต่อไปสำหรับสปาร์ตาปรากนะครับสตุ๊ตการ์ทจำเป็นต้องชนะเท่านั้นคู่นี้เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าทางด้านของสตุ๊ตการ์ทนะครับวันนี้เล่นในบ้านจำเป็นต้องมี3แต้มครับหลังจากที่นัดล่าสุด ไปเยือนเรอัลมาดริดครับเจองานหนักมานะครับแพ้ไป 3-1 นัดนี้ก็ต้องยิงคืนด้วยแล้วก็ต้องชนะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มองไปที่สตุ๊ตการ์ทครับน่าเก็บ3แต้มได้นะครับแล้วก็น่าจะข้ามผ่านกำแพงนี้ได้ที่เมตรกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับทางด้านของสตุ๊ตการ์ทครับไปต่อกันที่คู่กิจกรรมของเหลาร้อยหลานะครับอาร์เซนอลพบกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงคู่นี้เนี่ยทายสกอร์กันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับติดแฮชแท็กเหลาร้อยหลาด้วยนะครับแคปหน้าจอส่งหลักฐานกันมาที่ @100RA นะครับทายถูกรับ300 บาทนะครับคู่นี้แฮนดิแคปเป็นทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเปิดแฮนดิแคปมาที่เกือบ1เมตรนะครับค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวนะครับ แฮนดิแคป กำแพงแปลกๆแบบนี้พี่ๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ครับร่วมสนุกกันเข้ามาได้นะครับคู่นี้เจอกันมา4ครั้งนะครับใน ICC เนี่ยอาร์เซนอลชนะถึง5-1นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลปี 2016 นะครับเป็นการเสมอกันทั้ง2นัดเลยนะครับ 2-2 กับ1-1นะครับในบ้านอาร์เซนอลเนี่ยเสมอ 2-2 นะครับ ในเอมิเรตส์คัพเป็นทางด้านของอาร์เซนอลชนะได้2-1นะครับผลงานของอาร์เซนอลนะครับ2นัดล่าสุดในบ้านเนี่ยยิงถึง9เม็ดนะครับนัดล่าสุดชนะเลสเตอร์ไป 4-2 ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะทางด้านของโบตันไปถึง5-1ในลีกคัพนะครับในพรีเมียร์ลีกไปเยือนแมนซิตี้เสมอ 2-2 นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเสมอกับอาตาลันตาไป0-0นะครับก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ย ยิงเยอะทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลมาดูปารีสแซงต์แชร์แมงบ้างครับผลงานนัดล่าสุดเล่นลีกเอิงนะครับเปิดบ้านชนะแรนไป 3-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนแรงนะครับเสมอ1-1ในแชมเปี้ยนส์ลีก เอาชนะกิโรนาไปได้นะครับ1-0นะครับเม็ดเดียวเท่านั้นสำหรับปารีสช่วงนี้นะครับยิงทุกนัดก็จริงแต่ไม่ค่อยจะยิงเยอะนะครับก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านชนะแบล็คไป 3-1 ไปเยือนลิวเนี่ยชนะได้ 3-1 เช่นกันนะครับไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงกันบ้างครับสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านของอาร์เซนอลครับวันนี้มาแปลกครับลูกทีมของอาร์เตต้าครับใช้แผน 4-4-2 นะครับไม่ใช้ 4-3-3 เหมือนเดิมแล้วนะครับ คู่กลางใช้ดีแคนไลท์ยืนคู่กับโทมัสปาเต้ครับทางด้านซ้ายเป็นมาติเนลลี่ทางด้านขวาบุคโยซาก้าครับเกมรุกมีทางด้านของทอสซานับ แล้วก็ยืนคู่กับทางด้านของคายฮาวเวตนะครับดันคายฮาวเวตขยับขึ้นมาเป็นเกมรุกนะครับสำหรับทางวันนี้ของอาร์เซนอลน่าจะใช้ความเร็วของทั้งคู่แหละครับ ทางด้านของปารีสครับมาในรูปแบบ 4-3-3 นะครับ วันนี้ได้ลีคังอินนะครับมายืนเป็นเกมรุกทางด้านของริมเส้นฝั่งขวานะครับหน้าเป้าใช้มูอานี่ครับทางด้านซ้ายเป็นบาโคล่านะครับ เกมในแดนกลางครับเอมิลี่นะครับยืนกับเจ้าเนเวสขยับเข้าไปตรงกลางนะครับแล้วก็ดันทางด้านของฟาบิงลุยส์นะครับไปอยู่ทางด้านซ้ายตัวเล่นบาดเจ็บของทั้งคู่วันนี้ครับอาร์เซนอลยังไม่มีโอเดการ์ดนะครับโทมิยาสึเทียนี่นะครับซิเชนโกเบนไว้รอเช็คอาการบาดเจ็บนะครับโมริโน รวมถึงทางด้านของคาราฟิโอลี่ด้วย ที่ยังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บอยู่ ลูกทีม ของปารีสครับที่เจ็บอยู่เนี่ยก็เป็นทางด้านของลูคัสเฮอร์นันเดสนะครับคิมเพมเบ้รวมถึงทางด้านของรามอสนะครับ รอเช็คความฟิตเนี่ยอาเซนซิโอดูเอนะครับดอนนารูม่านะครับผู้รักษาประตูแล้วก็ทางด้านของอุสมาเดมเบเล่นะครับเจ็บอยู่นะครับแต่วันนี้เนี่ยก็อาจจะได้นั่งเป็นมานั่งสำรองนะครับเปลี่ยนเกมได้อยู่นะครับสำหรับทางด้านของเดมเบเล่เหล่าร้อยหลานะครับยังคิดว่าทางด้านของอาร์เซนอลช่วงหลังเล่นในบ้านค่อนข้างที่จะดีนะครับปารีสก็ไม่ใช่จะขี้ๆนะครับ พี่ๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับคู่นี้ขอเลือกเป็นคู่ VIP ละกันนะครับทายสกอร์กันเข้ามาด้วยนะครับที่พี่อยากรู้ว่าเหล่าร้อยหลาไปฝั่งไหนนะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่ @100RA ครับรอจังหนับได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้เน้นกันไปครับไปต่อกันที่เลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของ AC มิลานนะครับความสูงของคู่นี้กำแพงอยู่ที่1เมตรเต็มๆนะครับสำหรับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับวนเวียนอยู่ในบอลถ้วยยุโรปหลายปีนะครับแต่ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับส่วนมากก็เล่นกันคนละถ้วยนะครับ ทางด้านของเลเวอร์เซนครับสถิติส่วนตัวนะครับนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเยือนยันเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกมาได้1-1ครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะโวล์ฟสบวร์กไป 4-3 นะครับไปเยือนเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมในนัดแรกเนี่ยชนะได้ถึง4-0นะครับ ทางด้านของ AC มิลานครับผลงานดีขึ้นมานะครับ3นัดหลังนะครับ นัดล่าสุดเล่นบอลลีกนะครับใน กันโชซีอาเนี่ยเอาชนะเลเช่ไป 3-0 ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนอินเตอร์ครับชนะได้ 2-1 ชนะเอซีเวนิสในบ้าน 4-0 นะครับแต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไป 3-1 นะครับ มาดูตัวผู้เล่นกันบ้างครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเลเวอร์เซนครับวันนี้จัดมาเต็มระบบเลยนะครับมาในรูปแบบ 3-4-2-1 นะครับอัดกลางมาแล้วก็ใช้เกมรุกถึง 3 ตัวนะครับ กลาง 4 ตัวครับคู่กลางใช้เอนเดชยืนคู่กับซาก้าเหมือนเดิมนะครับทางด้านซ้ายเป็นกิมาโดทางด้านขวาเป็นเฟิร์มปงเกมรุกมีเฟอร์เรนเวิร์สครับแล้วก็มาตินเทเลอร์นะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นโบนิเฟสนะครับทางด้านของเอซีมิลานครับมาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับใช้กลางคู่กันเนี่ยเป็นโฟฟาน่ายืนคู่กับรินเดอร์เกมรุกมีพูลิสิกครับลูเตอร์ชิกลาฟาเอลเลอาวนะครับหน้าเป้าใช้แทมมี่อับราฮัมนะครับตัวเจ็บของเอซีมิลานเนี่ยเพียบเลยนะครับคู่นี้จากกำแพงที่เปิดมาครับเลเวอร์เซนสูงถึง 1 เมตรก็ถือว่าแพงนะครับเจอกับเอซีมิลานนาทีนี้มั่นใจมาด้วยครับ2นัดที่เหลือ แต่กำแพงมันค่อนข้างที่จะแปลกครับเปิดโอ้สูงลิบเลย สำหรับทางด้านของเลเวอร์เซนแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้ครับ เอซีมิลานน่าจะหยิบแต้มได้นะครับจำเป็นต้องมีแต้มนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับทางด้านของเอซีมิลานครับน่าจะจบที่เสมอ1-1นะครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของสโลวานบาติสลาวาวันนี้เปิดบ้านเนี่ยเจองานหนักเลยครับเปิดบ้านรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้กำแพงแมนซิตี้เปิดสูงถึง3เมตรถึง3เมตรกว่าเลยนะครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสถิติยังไม่มีนะครับในการเจอกันผลงานของสโลวานบาติสลาวาในสโลวาเกียเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับนัดล่าสุดก็เอาชนะในบอลลีกได้ 4-2 ในเกมเยือนนะครับบอลถ้วยในประเทศตัวเองเนี่ยก็ชนะได้ถึง6-1 ก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านชนะรูเซมเบลออกไป 2-1 นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างที่ได้เรียนไปครับแพ้ให้กับทางด้านของเซลติกถึง 5-1 นะครับทางด้านของแมนซิตี้บ้างครับที่ไม่มีโรดี้ในช่วงนี้นี่ก็ฝืดพอสมควรนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนนิวคาสเซิลเสมอ 1-1 ก่อนหน้านั้นเล่นลีกคัพนะครับชนะวัตฟอร์ดได้2-1เสมออาร์เซนอลในบ้านครับ 2-2 นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเสมออินเตอร์มิลาน 0-0 ตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านครับจัดทัพมาเน้นรับแน่นอนนะครับมาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับเกมรุกมีทางด้านของสเตอร์เล็กนะครับในแดนกลางเนี่ยมีทางด้านของเวสนะครับโทลิกรวมถึงทางด้านของกุ๊กก้าครับเจ้าประจำตัวผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของสรวันบาติสลาวา แมนซิตี้วันนี้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนลงสนามนะครับใช้จอห์นสโตนยืนคู่กับทางด้านของอาคารจี้ผู้สาตูเป็นออเตก้านะครับ แล้วก็เกมในแดนกลางโควาซิชยืนคู่กับทางด้านของนูนเนสนะครับเกมรุกมีฟิลโฟเดนเป็นหน้าต่ำ playmaker นะครับทางด้านขวาซาวินโยทางด้านซ้ายโดกูหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนเดิมนะครับผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งคู่วันนี้ทางด้านของเจ้าบ้านเจ็บคนเดียวนะครับแมนซิตี้ก็ยังหน้าเดิมๆเลยครับแล้วก็วันนี้อาจจะได้ทางด้านของเควินเดอบรอยนะครับกลับมานั่งสำรองได้หลังจากที่หายจากการบาดเจ็บนะครับโรดี้ยังเจ็บอยู่นะครับออสการ์บ๊อบกับอาเก้ก็เช่นกันนะครับกำแพงคู่นี้แมนซิตี้3เมตรครับไกลทีเดียวนะครับเป็นเกมเยือนด้วยแล้วก็ช่วงหลังค่อนข้างที่จะฝืดนะครับ แต่ทางด้านของสโลวานบาติสลาวาทะลุเข้ามาเล่นรอบนี้ได้ก็ถือว่ากำไรแล้วนะครับนัดนี้เนี่ยผู้ชมเต็มสนามสู้สุดใจแน่นอนครับแพ็กเกมรับเน้นรอโต้กลับอย่างเดียวครับรอ ที่จะเสียน้อยที่สุดเลยครับไม่น่าจะจบเสมอนะครับคู่นี้น่าจะเป็นแมนซิตี้เก็บ3แต้มแต่ก็ยังเชื่อว่าสโลวานบาติสลาวาน่าจะยื้อให้แบบสุดใจเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอไปกับสโลวานบาติสลาวาความสูงของกำแพงที่3เมตรครับไปต่อกันที่สเปนกันบ้างนะครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของยังส์บอยนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกกำแพงคู่นี้บาร์ซ่าเปิดมาเกือบ3เมตรครับ2เมตรครึ่งถึง3เมตรเลยทีเดียวนะครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่บาร์ซ่าครับนัดล่าสุด เครื่องไหม้มานะครับไปเยือนโอซาซูน่าแพ้ไป 4-2 ก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านชนะเคตาเฟ่ไป 1-0 ครับชนะบียาริลถึง5-1ในเกมเยือนนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนัดแรกไปเยือนโมนาโกแพ้ 2-1 นะครับสำหรับทางด้านของบาร์ซ่าทางด้านของยังส์บอยบ้างครับ นัดล่าสุดก็แพ้กราสฮอปเปอร์ในบ้านไปนะครับ1-0ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนวินเทอร์ตู ชนะได้ 4-1 ในสวิสซูเปอร์ลีกนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไป3-0สู้ไม่ได้จริงๆนะครับเจอบอลชิ่งบอลเร็วนะครับสปีดบอลเร็วกว่านะครับสำหรับทางด้านของแอสตันวิลล่าชนะยังบอยไปมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่กันบ้างครับสำหรับคู่นี้นะครับเจ้าบ้านบาซ่าครับมาในรูปแบบ 4-3-3 ตามถนัดอยู่แล้วนะครับเกมในแดนกลางวันนี้สลับกันมาเนี่ยโอ้โหเรียกกันว่าใช้เปรดดี้นะครับ ยืนฝั่งซ้ายแล้วก็ตอเล่ยืนตรงกลางนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของคาซาโดยืนทางด้านขวานะครับเกมรุกมีราฟินญาด้านซ้ายด้านขวารามินยามาเหมือนเดิมนะครับเกมหน้าเป้าแล้วก็ฟอนนายเนี่ยใช้ ทางด้านของเลวานนอฟสกี้ครับยืนอยู่ขำอยู่แล้วนะครับทางด้านของยังสบอยครับมาในรูปแบบ 4-1-3-2 นะครับอัดกลางมา4ตัวนะครับแล้วก็ใช้หน้าคู่นะครับค่อนข้างที่แปลกทีเดียวยืนไปยืนมาก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของไดมอนด์นะครับแล้วก็ใช้เกมรับเป็นหลักโต้กลับเอานะครับตัวเล่นบาดเจ็บวันนี้ทางด้านของบาร์ซ่าครับเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดานิอัลโมนะครับโลเปสเดยอง ทางด้านของเตอร์เจนนะครับกาบี้ก็ยังเจ็บอยู่คริสเตนเซนก็ยังเจ็บอยู่แล้วก็ทางด้านของอิลิกาเซียยังมาโดนแบนอีกนะครับยังบอยเจ็บไป3ตัวก็ได้ยังไม่ได้เป็นตัวหลักอะไรมากเจ็บแค่กองหลังนะครับตัวหลักคนเดียวก็ได้ทางด้านของเบนิโตมายืนแทนแล้วนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าบาซ่าครับจำเป็นต้องมี3แต้มแล้วก็ยิงได้เยอะๆด้วยเจอยังสบอยแบบนี้ครับ3เม็ด4เม็ดมีแน่เพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับทางด้านของบาซ่าครับความสูงที่2เมตรครึ่งถึง3เมตรครับขยับกันไปที่เยอรมันกันต่อนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเซลติกนะครับความสูงของกำแพงดอร์ทมุนด์เปิดมาเมตรกว่านะครับค่อนข้างที่จะแปลกทีเดียวเซลติกฟอร์มแรงครับแต่ทางด้านของดอร์ทมุนด์เปิดกำแพงมาสูงเลยคู่นี้เล่นบอลยุโรปด้วยกันนานนะครับแต่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับฤดูกาลนี้จับติ้วมาเจอกันผลงานของดอร์ทมุนด์นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะโบคุมไป 4-2 นะครับ มาแซงในช่วงท้ายแหละครับก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนสตุตการ์ดแพ้ไป 5-1 ชนะคลับบูชในนัดแรกนะครับ3-0 ฟอร์มดีทีเดียวนะครับทางด้านของเซลติกบ้างครับผลงานนัดล่าสุดในสกอตพรีเมียร์ลีกนะครับไม่ต้องพูดถึงครับยิงถล่มทลายอยู่แล้วครับชนะเซนต์จอห์นสโตนไปถึง 6-0 นะครับก่อนหน้านั้นเล่นบอลถ้วยในบ้านในประเทศนะครับชนะฟัคเคิลไป5-2 นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยถล่มสรวานบาติสลาวาถึง5-1 เลยนะครับโอ้โหเรียกว่าฟอร์มแรงจริงครับ3นัด16ประตูนะครับสำหรับทางด้านของเซลติกสำหรับคู่นี้เนี่ยก็ยังมองว่าทางด้านของดอร์ทมุนด์ครับกำแพงมันค่อนข้างที่จะแปลกครับเมตรกว่าๆเลยทีเดียว ก็คือถ้าวัดหัวตัวเท่าเนี่ยก็เรียกได้ว่าเซลติกเป็นรองแค่ความสูงเท่านั้นนะครับตัวเล็กกว่าเยอะนะครับแต่สปีดบอลเซลติกถือว่าทำได้ดีถ้าเล่นบอลกับพื้นถ้าวันนี้ดอร์ทมุนด์ชวนเล่นบอลกลางอากาศครับดอร์ทมุนด์ก็น่าจะพอทำได้ครับคู่นี้ยังมองที่ดอร์ทมุนด์นะครับกำแพงมันค่อนข้างที่จะแปลกครับต่อมาขาดทีเดียวไปกับดอร์ทมุนด์ครับเมตรกว่าๆครับไปต่อกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของงูใหญ่อินเตอร์มิลานวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของดาวแดงเซเวน่าสเวสดานะครับ กำแพงเป็นทางด้านของอินเตอร์ครับเปิดมา2เมตรกว่าเลยทีเดียวยังไม่เคยเจอกันนะครับสำหรับคู่นี้จับมาเจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันแน่นอนนะครับในวันนี้นะครับผลงานของอินเตอร์ครับ2นัดผ่านไปนะครับ แพ้ให้กับเอซีมิลานในบ้านใน 1-2 นัดล่าสุดบุกไปเยือนอูดิเนเซ่ชนะได้ครับ2-3นะครับเสมอแมนซิตี้เสมอมอนซ่าในเกมเยือนนะครับทางด้านของโซเวนาสเวสดาบ้างนะครับจากเซอร์เบีย นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะไปนะครับเล่นบอลลีกของตัวเองชนะในบ้านใน 2-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนปาร์ติซานเบลเกรดครับชนะได้ 4-0 นัดแรกในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับเบนฟิก้าไป2-1นะครับมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่กันต่อครับทางด้านของอินเตอร์มิลานวันนี้ลูกทีมของอินซากี้มาในรูปแบบ 3-5-2 ครับอัดกลางมาเพียบเลยนะครับตัวครองบอลมีเพียบโซเวนาสเวสด้านจะแย่งได้หรือไม่ครับวันนี้ได้ดีมาโก้ครับกลับมาลงสนามทางด้านซ้ายนะครับ มาคิตายันฮานาโฮกูแล้วก็ทางด้านของซิลินสกี้นะครับอยู่ในแดนกลางด้านขวาเป็นดัมฟิตนะครับเกมรับเนี่ยมีทางด้านของบาสโตนี่อาเชอร์บี้นะครับแล้วก็ทางด้านของปาวาวครับแน่นปักอยู่แล้วหน้าเป้าหน้าคู่นะครับใช้ทางด้านของลอตาโร่ยืนคู่กับทาริมี่นะครับ ทางด้านของเซเวนาสเวสดามาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับตัวเล่นเจ็บไม่มีนะครับวันนี้เติมเกมกันได้มันแน่นอนนะครับผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งคู่วันนี้ทางด้านของอินเตอร์นะครับบาบิล่ายังเจ็บเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บูชานานนะครับเซเวนาสเวสดารอเช็คความฟิตของมิโมวิดคนเดียวนะครับ ที่เหลืออยู่กันครบครับ สมบูรณ์ทีเดียวนะครับเซเวนาสเวสดาวันนี้ กำแพงคู่นี้เป็นทางด้านของอินเตอร์ครับเปิดกำแพงมาสูงถึง2เมตรกว่าแต่ก็เชื่อว่าบอลมันห่างชั้นกันนะครับอินเตอร์วันนี้ต้องเต็มระบบแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้กัดฟันไปกับทางด้านของงูใหญ่อินเตอร์มิลานลุ้นกันที่เมตรที่3ครับความสูงของกำแพงครับครบจบเรียบร้อยค่ำคืนนี้ครับทั้งหมด8คู่นะครับจัดกันมาให้แบบเต็มๆนะครับเดี๋ยวไปทบทวนกันอีกทีนึงละกันนะครับ8คู่ที่ให้ไว้วันนี้นะครับคู่แรกครับเป็นคาราบาวคัพอังกฤษนะครับนิวคาสเซิลวิมเบิลดันก็ยังมองที่ทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับความสูงที่2เมตรไม่น่าจะยากนะครับหลังจากที่น้ำท่วมสนามวิมเบิลดันแข่งไม่ได้นะครับเปลี่ยนสนามก็หาสนามไม่เจอก็ต้องย้ายมาเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลแทนนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับคู่แรกสตุตการ์ดสปาร์ตาปรากเตะกัน 5 ทุ่ม 45 ก็ยังมองไปที่มาขาวสตุตการ์ดครับถึงแม้ว่าสปาร์ตาปรากฟอร์มดีนะครับในนัดที่แล้วคู่ต่อไปก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับคู่นี้ขอเป็น VIP ละกันนะครับพี่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาแล้วก็ พี่ท่านไหนอยากรู้ว่าเหลาร้อยหลาไปฝั่งไหนครับสามารถทักทายกันมาได้ที่ @100RA นะครับเลเวอร์คูเซนกับ AC มิลานไป AC มิลานนะครับสโลวันบาติสลาวาแมนซิตี้ต่อแพงไปนะครับถึงแม้ว่าจะบอลห่างชั้นกันเยอะวันนี้ไปกับสโลวันบาติสลาวา3เมตรครับ บาซ่ากับยังสบอยจัดไปกับบาซ่า2เมตรครึ่งนะครับดอร์ทมุนด์เซลติก ทางด้านของกำแพงเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับค่อนข้างที่จะแปลกที่ท่านไหนอยากเป็นชาวสวนก็ไปเซลติกได้นะครับแต่เราละขอมองไปที่ดอร์ทมุนด์ก่อนละกันนะครับก่อนเตะคู่นี้เดี๋ยวเช็คให้อีกทีนะครับอินเตอร์มิลานสเวนาสเวสดาจัดกันไปแบบเต็มๆกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานในคู่สุดท้ายครับจังหนักจัดไปครบจบที่8คู่ค่ำคืนนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่องทาง YouTube Channel เหลาร้อยหลาโดยดีตลอดมานะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านก็อิ่มหนำสำราญกันมานะครับปลายเดือนที่ผ่านมาเดือนนี้เดือนใหม่เริ่มต้นกันใหม่มากันแบบเต็มๆเลยครับ สำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ